เค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ น้อง Adele ก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่มีเลย เอา
พี่ทำอะไร
<laughs> รีวิวสกุชชี่ ก็จะมีตั้งแต่ชิ้นเล็กจนไปถึงชิ้นใหญ่เลย อันนี้ชิ้นเล็ก ไม่ slow เลยอะ เดี๋ยวก็จะเริ่มรีวิวไปนะ ชิ้นแรกก็ต้องเป็นชิ้นนี้อยู่แล้ว น้องเป็นบูบาบ้า น้องนุ่มมาก แต่ว่าน้องไม่ slow เสียดาย น้องมีรอยขาดด้วย อ่ะ ต่อไปอันนี้รีวิวสองตัวเพราะน้องเหมือนกันมาก เป็นของเราแล้วก็ของน้อง slow ตีตัวเนี้ยชอบที่ความ slow เป็นบูบาบ้าเหมือนกันแต่ตัวใหญ่กว่า เดี๋ยวเทียบให้ดู นี่ ต่อไปปอมปอมปูลิน ตัวนี้ไม่ slow เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอไปแช่ตู้เย็นนานๆ ก็เริ่ม slow แล้วแหละ ต้องรีบดูนะ เดี๋ยวมันหาย เนี่ย อันนี้ทำเองนะ เดี๋ยวขอหาก่อนมันมีสี่อัน อ่ะนี่ เป็นสกุชชี่ชิ้นแรกที่เคยทำมันมีหลายสี เดี๋ยวมาจากแม่พิมพ์ทำคัพเค้ก แล้วก็ขโมยแม่มา ชิ้นนี้ไม่ slow นะสำหรับสกุชชี่ที่ทำเองแทบไม่มีตัวไหนที่ slow ชิ้นนี้ซื้อมาแถวโรงเรียนตอนเด็ก slow อยู่เลย ชิ้นต่อไปอันนี้ของน้องเรา ซื้อที่ห้างนะ ตอนนี้เราซื้อที่ห้าง ก็คือ slow ชอบที่ slow นี่ดูความ slow อันนี้เพื่อนให้หรือขโมยไม่รู้ ไม่ slow นะ แต่น่ารักดีเป็นน้องแตงโม ชิ้นนี้ชอบมากเลยเพราะเป็นชิ้นที่แถมมากับเสื้อ ความ slow ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ต่อไปเป็นทาบะชิ้นแรก เป็นทาบะขนมอะไรไม่รู้ ก็มันก็นับเป็นสกุชชี่อะเนาะ <laughs> ชิ้นต่อไปก็ทาบะเหมือนกัน แต่เป็นทาบะอุ้มเท้าแมว มีสี่อัน ตอนนี้เหลืออันเดียว ทาบะปลอม มีทาบะปลอมด้วยเด้อ นี่ ไอตัวนี้ชอบมากเลยเพราะว่า โอ๊ย โอ๊ยเจ็บแขน ตัวนี้เป็นน้องแพนด้าหรือเปล่า ใครมีตัวนี้คอมเมนต์มาได้นะ ไม่รู้ว่าปิดการคอมเมนต์หรือเปล่านี่
Hi.
ก็คือนุ่มมาก นุ่มมากตัวเนี้ย นุ่มแต่ไม่ slow อันนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะ แต่ว่าเพื่อนเราเผลอทำน้องแยกร่างเราเลยรีบมาเปลี่ยนน้องเป็นน้องแมว เรียกว่าแมวเอ๋อเนี่ย นี่หูแมว อ่ะ ก็หมดไปแค่นี้แล้วนะ หวัดดีจ้ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปจบด้วยนะ เมื่อกี้พูดผิดอ่ะ เออ แล้ว อยากให้ทุกคนกดติดตามมากเลยนะ เพราะว่าผู้ติดตามจะถึง 1,000 อยู่แล้วอ่ะ ถ้ากดติดตามได้ก็กด ถ้ากดไลค์ได้ก็กด จบแค่นี้แหละ